สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2565 เพจ Royal World Thailand ได้เผยแพร่พระฉายาลักษณ์แรกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร ที่ทรงฉายพร้อมด้วยกล่องแดง อันเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ประจำพระองค์มหากษัตริย์ ที่หลายคนอาจทราบกันดี ซึ่งภายในกล่องหนังสีแดงบรรจุเอกสารต่างๆจากรัฐบาลอังกฤษ รวมทั้งจากรัฐบาลกลุ่มประเทศเครือจักรภพและอื่นๆ รวมถึงเอกสารสรุปการประชุมในวาระต่างๆ และหนังสือทางราชการที่ต้องลงพระปรมาภิไธย ซึ่งรวบรวมโดยราชเลขานุการในพระองค์ ก่อนนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ณ ที่ประทับ และในวันเดียวกัน เพจ Royal World Thailand ได้เผยแพร่ภาพแรกของที่ประทับตลอดกาลของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร ณ วิหารสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 ซึ่งตั้งอยู่ภายในวิหารเซนต์จอร์จ พระราชวังวินเซอร์ ซึ่งได้ประดิษฐานพระบรมศพเคียงคู่เจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระ พระราชสวามี เดิมทีพระบรมศพของเจ้าชายฟิลิปนั้น อัญเชิญประดิษฐานในโถงใต้ดิน หลังจากเสด็จสวรรคต และมีการประกอบพระราชพิธีพระบรมศพเมื่อปีที่แล้ว และในปีนี้มีการอัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถไปประดิษฐานในโถงใต้ดินเช่นกัน ก่อนที่จะอัญเชิญพระบรมศพของทั้งสองพระองค์ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อประกอบพิธีการฝังพระบรมศพเป็นการภายใน ประดิษฐานเคียงข้างสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 พระราชบิดา และสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธ พระบรมราชชนนี บนหินสลักนั้นมีพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย ตามด้วยปีเสด็จพระราชสมภพและปีสวรรคต ตามลำดับได้แก่ จอร์จที่ 6 ปี 1895 ถึงปี 1952 เอลิซาเบธ ปี 1900 ถึงปี 2002 เอลิซาเบธที่ 2 ปี 1926 ถึงปี 2022 และฟิลิป ปี 1921 ถึงปี 2021 ตรงกลางของหินสลักประดับด้วยดาราราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศสูงสุดแห่งกาเตอร์ อันเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์สูงสุดและเก่าแก่ที่สุดของอังกฤษ และเก่าแก่ที่สุดในโลก